สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live ครับเรื่องของภูเขาไฟกรากะตัวที่อินโดนีเซียที่ระเบิดเกิดสึนามิ ยอดคนตายนี่300กว่าคนบาดเจ็บนี่เป็นพันครับ ท่านอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำอินโดนีเซียครับคุณชัยยงสจิพานนท์นี่ เคยอยู่แถวนั้นแล้วก็รู้จัก เคยเห็นเคยพบอยู่ใกล้ๆแถวนั้นมาเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าภูเขาไฟลูกนี้เนี่ย มันมีประวัติอย่างไรและบริเวณนั้นเนี่ยทำไมพอเกิดเรื่องแล้วคนตายเยอะขนาดนั้นครับสวัสดีครับท่านทูตชัยยงครับ
สวัสดีครับยายครับครับ
ครับ ตอนที่อยู่เป็นทูตอยู่ที่อินโดนีเซียเนี่ยคุณชัยยงเคยไปบริเวณภูเขาไฟกรากะตัวแล้วก็
ครับ
เข้าใจว่ามันทำไมพอตูมตามขึ้นมามันต้องเกิดกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ครับ
ครับก็ คราวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือช่องแคบซุนดา
ครับ
นะครับเป็นช่องแคบระหว่าง เกาะสุมาตรากับเกาะชวาแต่ว่าเป็นสุมาตราทางใต้นะครับ
ครับ ครับ
สุมาตราทางเหนือก็คือแถวอาเจะ
อืมครับ
นะครับ คราวนี้ก็บริเวณแถบนี้นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่มีภูเขาไฟอินโดนีเซียนี่เป็นประเทศที่มีภูเขาไฟมากจริงๆครับ
ครับ
แล้วก็100 กว่าลูกเนี่ยยังเป็นภูเขาไฟที่ปะทุอยู่
อืมอืม
นะครับ ทีนี้บริเวณตอนเหนือ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะชวาเนี่ย
ครับ
ก็คือ รัฐบันเตนนะครับ
บันตันอืม
บันเตนเมืองหลวงชื่อซาเรียงนะครับที่โดนหนักที่สุด
ครับ อืม
เป็นบริเวณชายหาดนะครับมีชายหาดเป็นรีสอร์ทคล้ายๆบางแสนแถ
ครับ ครับ
บบริเวณไอ้ คล้ายๆเขาสามมุกอะไรบริเวณทางระยองของเราเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ก็จะมีรีสอร์ทมีการเช่า
อืม
สร้างบ้านพักบังกะโลต่างๆเต็มไปหมด
ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงที่ไปก็เนื่องจากว่า ไปเยี่ยมนะครับ
อืม
ทั้งชุมชนไทยนะครับ
ครับ
ก็ที่บันเต้นนี่ก็มีบริษัท CP นะครับ
อืมอืม
ก็ตั้งโรงงานอยู่ที่นั่นแล้วก็มีเป็นบ้านเกิดของท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซีย
ครับ โอ
นะครับคุ้ณมิสเตอร์ฮัสซันดรฮัสซัน
อืม ครับ
วิลายูดานะครับ
อืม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 ็
ก ชวนให้ไปเยี่ยมบ้านเกิดแกนะครับแล้วก็มีในช่วงนั้นเนี่ยเกาะ
ครับ
ไอ้ภูเขาไฟอนักกาลากาตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเริ่มปะทุแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าทางการท่องเที่ยวอินโดนีเซียยังเปิดให้คนไปชมอยู่
ครับ เอาเลย
ผมก็ได้มีโอกาส ได้ไปโดยนั่งเรือเร็วนะครับ
นั่งเรือเร็วไป
ก็ออกจากชายฝั่ง
ครับ
ไป จากทางรัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
บันเทนเนี่ยไปประมาณ2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ
นั่งเรือเนี่ยนะ
ขนาดเรือเร็วด่วนเร็วแบบนั่นเลยก็มาอยู่ตรงกลางมหาสมุทรเลยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ น่ากลัวมากครับเพราะว่าทะเลนี่ลึกมาก
อืม อืม
นะครับแล้วก็คนที่อธิบายนี่ก็บอกแล้วข้างล่างเนี่ยครับ
ครับ
มีกระกระตั้วตัวแม่อยู่
อ๋ออยู่ฝั่งอยู่
เป็นภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเล
ใต้ทะเลอ๋อ
แล้วมันระเบิดเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับคนตายมากมายนะครับสมัยนั้น
ตอนนั้นผมจำได้ตัวเลขตาย30,000คนอ่ะเออมันไม่อืม
นะครับ ครับก็เป็นภาพยนตร์นะครับเดอะกระกระตั้วอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
เป็นมีทำเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูด
อืมอืม
นะครับ ก็คนเสียชีวิตมากมาย
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องลูกทั้งใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดนั้นมันจมอยู่ในทะเล
อืม
นะครับแล้วมันดับแล้วนะครับ
อ่ะอันนั้นคือตัวแม่
เวลาผ่านไป
ตัวแม่ตัวที่ระเบิดล่าสุดนี้เป็นตัวลูกเหรออนัก
ตัวลูก
อนักแปลว่าลูกใช่ไหม
ตัว anak แปลว่าลูกนะครับภาษา
อืมอืม
อินโดมาเลฟ
ครับ
ิลิปปินส์ก็แบบเดียวกัน anak แปลว่าลูกเขาก็เรียกว่า
ครับ
anak กรากะตัว
อืม
เกิดขึ้นมาแต่จริงๆไม่ใช่มีลูกเดียวนะครับ
อืม
บริเวณแถบนั้นเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันเป็นฐานใหญ่ๆนะครับ
ครับ
มาคือมาเลยภูเขาไฟตัวแม่เนี่ย
อืม ครับ
แต่ตัวลูกเนี่ยมันจะมีภูเขาไฟเกิดขึ้นหลายลูกขึ้นมาใหม่ผุดขึ้นมาใหม่แต่ตัวที่
อ่า อืม ครับ
active ที่ยังพ่นลาวาพ่นเถ้าถ่านออกมาเนี่ย
ครับ
คือตัวนี้ครับตัว anak
อืมอืม
ก็ทีมของเราก็ได้ลงไปนะครับก็โอร้อนมากครับ
อืม
เดินไปแล้วก็หาดนี่มันเป็นเหมือนทะเลทรายหมดแล้วต้นไม้
ครับ
ตายหมดนะครับเพราะว่าก็พยายามเดินไปได้อย่างมากไม่สัก500-600
อืม
เมตรก็ต้องเดินถอยกลับ
ครับ
เพราะยิ่งเข้าไปตรงกลางเท่าไหร่ความร้อนยิ่งทวีคูณมากขึ้นแล้วเราเห็นเท่าฐานที่มัน
อืม
ไหลออกมาอยู่นะครับแต่ว่าไม่ถึงกับออกมาเป็นลาวาแต่ว่า
ครับ อืม
มันทยอยออกมาทีละนิด หลังจากที่ไปคราวนั้นประมาณสักเดือนเศษ
ครับ อืม
ทางการเขาก็ปิดเลยครับเพราะว่ามันเริ่มปะทุแล้ว
ครับ
นะฮะ
อืม
นะครับก็ช่วงนั้นยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับให้นักท่องเที่ยวไปชมกันนะครับก็ไปดูแต่ความน่ากลัวมันมีครับเพราะความลึกมาก
ครับ อืม อืม
ของบริเวณรอบข้างนี่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
นะครับ ทะเลแบบมหาสมุทรที่มันลึกมาก
อืม
อยู่ระหว่างช่องแคบสองที่
ครับ
นะครับ
ครับ
ตัวสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อวันหลังคริสต์มาสนะครับนี่ก็ธันวาคม
ครับ
คราวที่แล้วบริเวณตอนเหนือที่อาเจนะครับบันดาอาเจ
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งส่งผลให้ ทำให้มีการจับมือกันมากระหว่างรัฐบาลกลุ่มกรรมกับ
อืม
กรรมคือกระบวนการ เรียกร้องเอกภาพของอาเจกับทางรัฐบาลกลางนะครับ
อ่าครับ
ก็เกิดขึ้นอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา
อืม
ก็บริเวณแถบนั้นเหมือนกัน
ครับอืม
นะครับเพราะงั้นรอบบริเวณแถบนี้แล้วเมื่อกี่เดือนที่ผ่านมาก็บริเวณแถวสุลาเวสีขึ้นไปทางเหนือของชวา
ครับ
นะครับอันนั้นก็คนก็ตายเยอะ
และ 800กว่าคนเมื่อเดือนตุลาคมครับ
นะครับ ครับคราวนี้ก็ 300กว่าคนแล้ว
อืมอืม อืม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 
นะครับ ก็เกิดขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเพราะว่าตัวภูเขาไฟเนี่ย ไกลค่อนข้างไกลมากจากชายฝั่ง
ครับ
นะครับแต่คราวนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อมันปะทุแล้วเนี่ย
ครับ
มันทำให้ฐานข้างล่างเนี่ยมันเคลื่อน
อืมอืม
นะครับ ใต้ทะเลเนี่ยครับซึ่งมีอันกระกระตัวตัวแม่อยู่แล้วด้วย
อ่า
นะครับ
อืม
มันก็กระเทือนแผ่นดินก็เกิดการเลื่อนขึ้นมาคราวนี้
ครับครับ
มันก็ทำให้น้ำทะเลเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งมันลงเข้าไปในหลืบของช่วงที่มันแผ่นดินมันเคลื่อนเนี่ย
ครับ
มันขึ้นกลับมาสูงจำนวนแล้วขับทับเข้ามากับบริเวณ ชายหาดซึ่งมีทั้งบังกะโลมีบ้านคน
อืม ครับ
มีนักแสดงกำลังแสดงอยู่
อืม
นะครับเล่นดนตรีคอนเสิร์ตอยู่นะครับโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อืม ใช่ ครับ
ซึ่งเป็นเช่นนี้เขาว่ามันไกลมากนะครับตัวภูเขาไฟ
อืม
ไม่ได้อยู่ใกล้ให้เห็นเลย
ครับ
นะครับ2 ชั่วโมงของความเร็วประมาณ100กว่านะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถือว่าไกลพอสมควรเลย
ครับ ครับ มองเห็นด้วยตาเปล่าไหมครับมองเห็นตาเปล่า
นะครับ ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะครับ
โอ้แสดงว่าไอ้สึนามินี่มันเกิดจากไอ้ระเบิดภูเขาไฟแล้วมันวิ่งมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ ไม่ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหนมันก็มาถึงได้นะ
มันมาถึงเพราะว่าพื้นข้างล่างก็เป็นภูเขาไฟตัวแม่อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะครับ เพราะ
ครับ
ตัวเดิมเนี่ยของแม่ใหญ่มหึมามาก
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้มันดับแล้วแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ตัวแม่เนี่ยจะระเบิดมันเหมือนกับตัว
ครับ ครับ
ไอตัวที่มันอยู่บนฐานข้างบนเป็นแค่ตัวเดียวขนาดตัวเดียวนี่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
และบริเวณนั้นก็ยังมีตัวอื่นอีกนะฮะไม่ใช่ตัวเดียวหมายก็มีตัวอนักกระตัวอีกหลายตัว
อืม ครับ
ซึ่งแต่ว่ามันไม่พ่นระเบิดเอาลาวาขึ้นมาไม่มีการระเบิดแต่ตัวที่ไปเนี่ยเป็นตัวเดียวที่เห็นชัดเลยว่านะครับ
ครับ อืม อืม อืม
พ่น เข้าฐานออกมาเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับ
อืมแต่ว่ามันไม่มีทางที่จะเตือนล่วงหน้าได้ด้วยสิหนึ่งภูเขาไฟระเบิดก็ไม่มี วิธีการไม่ว่าจะนักวิทยาศาสตร์เก่งแค่ไหนเนี่ยที่จะเตือนล่วงหน้าได้สองผม
เข้าไปในพื้นที่ทะเลเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างยากมาก
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันอยู่กลางทะเลเลยนะครับ
ครับอืม
ตรงนี้จะบริเวณแถบนั้น โอ้มันขนาด
อืม
ในเกาะชวากลางเองนะครับก็มีภูเขาไฟอีกหลายลูกแล้วที่เขาจะมีศูนย์เฝ้าระวังซึ่งจะต้องอยู่บนพื้นแล้วก็มีกล้องส่องทางไกลมีการวางแต่ในทะเลนี่
ครับ ครับ อืม
เป็นสิ่งที่ต้องผมว่านักวิทยาศาสตร์ต้องช่วยกันเยอะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับเป็นบริเวณแถบนั้นนะครับเป็นบริเวณแถบที่เกิดมัดภูเขาแผ่นดินไหวตลอดเวลานะครับ
ใช่ ใช่อืม อืมครับ
จากทางเหนือของสุมาตรานะครับแถบอาเจไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสุราเวสี
ครับ ครับ
นะครับเป็นเส้นที่ระยะทางเนี่ยประมาณอย่างน้อยๆก็เป็นพันกิโลเมตรเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
โอกาสที่จะเกิดสึนามิแผ่นดินไหวเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา
แถวนั้นมีชาวบ้านอยู่กันเยอะไหมครับ
นะครับ อยู่เยอะครับ อยู่เยอะมาก
อืมเขาไม่กลัวเหรอ
แถบลำพุงเนี่ยนะที่โดนหนักทางฝั่งเพราะช่องแคบซุนด้าเนี่ยก็ไม่ก็กว้างพอประมาณสักถ้านั่งเรือราวๆก็น่าจะ4 ชั่วโมงข้ามได้
โอ้เหรอครับอ๋อมันไม่ได้ใกล้เลยนะมันไม่ได้แคบนะมันกว้างพอสมควรนะครับ
นะครับ เพราะนั้น ก็อินโดนีเซียเนี่ย
อืม
จากฝั่งหนึ่งของอินโดนีเซีย ไปอีกด้านหนึ่งก็คือไปทางด้านลอมบอก
อืม
ทาง บาหลีเนี่ยนะบาหลีเนี่ย
ครับ
เขาเทียบได้เท่ากับ ทวีปยุโรปทั้งทวีปอะครับ
โอ้โห
archipelago ตัวนี้นะครับพื้นที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย
ใช่ใหญ่มากเออ ครับอืม
นะครับถ่านหินนี่มีสุมาตราเนี่ยแถวอาเจนี่ถ่านหินเยอะมาก
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ แต่บริเวณที่ฝั่งสุมาตรานะครับ
อืม
ฝั่งตะวันตกของช่องแคบซุนดาเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่อุดมสมบูรณ์มากก็คือปลูกคนปลูกปาล์มนะครับที่อัมพุงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
อัมพุงก็โดนหนักอัมพุงเป็นเมืองหลวงของบรรดาอัมพุง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ตัวพื้นที่ต่างๆจะมีสวนปาล์มสวนน้ำตาลเป็นแหล่งผลิตน้ำตาล
ครับ
อุตสาหกรรมเกษตรเยอะไปหมดเลย
อืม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 
นะครับแล้วก็ถ่านหินอีกส่วนหนึ่ง
ครับอืม
นะครับก็เป็นถิ่นของท่านอดีตรองประธานาธิบดีนะครับ
อืม
อาบูบักรีนะครับ
มาเกรอ่าฮะครับ
นะครับก็หัวหน้าพรรคโกคาเก่า
อ่าครับครับ
นะครับทางแถบ ลำพุงเนี่ยนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้น คราวนี้สองซีกเลยครับ
อื
ซีกแบนเทนก็คือทางตะวันออกทางเหนือของเกาะชวา
ม ครับ
แล้วก็ซีกอัมพุงนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยที่ประชาชน
อืม
ตายกันมากแสดงว่า
อืม
ตัวสึนามิมันกระจายไปทั่วหมดเลย
ใช่
ทางด้านข้างออกหมด
ใช่อืม
นะครับ ในรัศมีเป็นผมว่าเป็น100 กิโลเมตรนะครับอันนี้
ครับแล้วมันหักทิ้งห่างกันแค่3 เดือนเองนะ จากเดือนตุลา
โอ้ครับอีก
เออ
ที่ด้านที่สุราเวสีขึ้นไปทางมากาซาตอนตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ ครับ ครับอืม
อยู่ตอนเหนือของเกาะชวา
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เป็นแหล่งประมงนะครับแหล่งประมงไทยมากันเยอะเลยแถบนั้น
อืมอืม ครับ ครับ
นะฮะ
ชาคราวนั้นเนี่ยเมื่อเดือนตุลาที่สุราเวสีก็มีคนไทยไปเที่ยวติดอยู่จำได้นะครับที่เป็นข่าวช่วงนั้นอยู่
โอ้ครับ
ใช่
ครับครับ
ตอนนั้นตายไป800กว่าคน คราวนี้มันไม่ได้อยู่ใกล้กันนักใช่ไหมครับเหตุที่เกิดครั้งนี้กับสุ
ครับ ไม่ใกล้เท่าไหร่ครับเพราะว่า
ไม่ใกล้แต่ว่ามันคล้ายๆกับเป็นแนวภูเขาไฟใช่ไหม
เป็นแนวตลอดแนวภูเขาไฟหมดเลยครับตรงนี้
อืม อืมอืมอืมทั้งใต้น้ำทั้งบนดินเหนือน้ำอืม
นะครับ ครับ คราวนี้นี่ ตัวอนักกรกตัวเนี่ยมันคง ระเบิดนะครับแต่ว่า
ครับ
แต่แรงสะเทือนจากข้างล่างซึ่งรับลูกโดยตัว
ตรง
กรกตัวตัวแม่เนี่ย
ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
ดับไปแต่ก็ไม่รู้วันไหนจะปะทุขึ้นมาใหม่อีกนะครับ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องที่ผมว่านักธรณีวิทยาเนี่ยโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเรื่องภูเขาไฟคงต้องมาศึกษาดูอีกทีแหละครับว่า
อืม ครับ
มันจะเกิดการระเบิดอีกทีเมื่อไหร่นะครับ
มันยากเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญบอกผมว่ามันจะต้องทำ mapping ใต้ทะเลเนี่ยซึ่งค่าใช้จ่ายมโหฬารมหาศาล ใครจะมีงบประมาณพอที่จะไปทำ
ครับ
mapping และถึงแม้ทำ mapping แล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะทำนายได้แม่นยำนะว่ามันจะเกิดครั้งหน้าเมื่อไหร่กันแน่
ครับเนี่ยครับตรง
อืม
เราจะเห็นว่าเส้นทางแนวภูเขาไฟที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย
อืม
มันออกมาจากชวานะครับ
อืมอืม
จากตอนเหนือของชวาตอนใต้ของสุลาเวสีเข้ามาถึงส่วนกลางส่วนตรงนี้คือตรงกลางแล้วครับ
ครับ ใช่
ตรงกลางของระหว่างสุมาตรากับสุลาเวสี
อืม ครับ
แล้วก็ตรงแต่ว่าอยู่ตอนเหนือของเกาะชวา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ นี่อดีตเกิดขึ้นมานะครับแถบอาเจก็คือซึ่งมันกระทบมาจนถึงทางประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็คือแถบอาเจคือ สุมาตราตอนเหนือ
ครับ
นะครับเกาะสุมาตราจะเป็นเรียวยาวลงมาทางใต้แต่ตอนนี้เป็นใต้ของสุมาตรา
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีช่องแคบซุนดาแล้วก็
อืม
มีเกาะชวารอง ชวากลาง
ครับ
นะครับ ไปจนถึงคราวที่แล้วเกิดชวาตอนเหนือของชวาตะวันออก
ครับ
นะครับแล้วขึ้นไปจนถึงสุลาเวสีเพราะแนวนี้ครับคือแนวที่เกิดภูเขาไฟตลอดแล้วเกิดการระเบิดเกิดแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับแล้วพรุ่งนี้26ธันวาครบรอบสึนามิ ภูเก็ตด้วยจำได้ไหมครับท่านทูต
จำครับอันนั้นก็เกิด
เออ
คือต้นกำเนิดก็เกิดมาจากแถวอาเจที่ขึ้นไป
เออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละใช่ไหมครับอืม
นะครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นสุมาตราตอนเหนือแต่คราวนี้เกิดสุมาตราตอนใต้
อืม อ๋อ
แล้วเป็นตอนเหนือของเกาะชวา
ครับอืมครับ
นะครับ เนี่ยครับมันก็แล้ว3
ครับ
เดือนที่แล้วก็คือตอนใต้ของสุลาเวสีเชื่อมลงมาจนถึง
อืม ครับ
ตรงตะวันออก
อืม
ของเกาะชวา
ครับอืม
นะครับแล้ว เมื่อ หลายเดือนที่แล้วก็เกิดทาง ขึ้นไปทางด้านสุราบายาขึ้นอีก
ครับอืม
นะครับ มันโยงกันไปอันนั้นเป็นแผ่นดินไหว
ครับ
นะครับ
ครับไอ้
เพราะฉะนั้น
เวลามันดังเนี่ย
ภายใต้ที่เป็นแผ่นดินไหว
ข้างล่างใช่
ภายใต้ครับมันเกิดขึ้นตลอดนี่คือประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยถ่านหิน
อืม อืม ครับอืม
<coughs> นะครับ แถบนี้เต็มไปด้วยถ่านหินหมดเลยครับ
ครับอืม
ไม่ว่าจะสุมาตรากาลิมันตันแล้วก็ที่ชวาตอนเหนือ
อืม อืม ครับ
นะครับ
อืมมันเป็นเพราะธรณีวิทยาแถวนั้นเนี่ยมันเอื้อ เนื่องเมื่อมัน
ใช่ครับ
มีอะไรอยู่ใต้น้ำเยอะแล้วมันคือไอ้ภูเขาไฟมันคงจะมีแร่ธาตุอะไรมากมายใช่ไหมครับท่านทูตดังนั้นมันก็คือ
มี ครับ
อืมอืม
<coughs> หรือว่าพวกถ่านหินก็คือซาก สลักหักไม้ในอดีตที่มันรวมนะครับเวลาซึ่งถ่านหินกาลิมันตันเนี่ยเป็นถ่านหินที่ถือว่าเกรดค่อนข้างเกรด
ใช่ อืม ครับ
A
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็สมัยก่อนเวลาเกิดไฟไหม้ไฟป่าจำได้ไหมครับ
ครับ
เวลาจากสุมาตราจากชวา
อืม
เนี่ยนะครับหรือกาลิมันตันเนี่ย
ครับ
ซึ่งเกิดประจำที่กาลิมันตันเนี่ย
อืม
นะครับเราก็มีข้อมติที่จะหาทางป้องกันแก้ไขเพราะควันเหล่านี้มันพุ่งเข้ามาสู่ดินแดนประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆเนี่ย
ครับ อืม
นะครับ เราเข้าใจว่ามีการเผาป่าหรืออุบัติเหตุต่างๆแต่พอไปดูพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
คุณชัยทราบไหมครับว่า พื้นที่เนี่ยข้างล่างมันพื้นธรรมดาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเห็นควันมันพุ่งขึ้นมาเลย
โอ้พื้นธรรมดานี่นะมันไม่ได้มีหน้าตาเหมือนภูเขาไฟอะไรเลยนะเออ
นะครับ พื้นธรรมดาเลยครับ ครับเป็นพื้นธรรมดาเวลาเรารถวิ่งเนี่ยไม่มีปล่องอะไรเลยครับ
ไม่มีปล่อง อืม เออ
พื้นมันก็จะมีควันพุ่งออกมาตลอดจากพื้นดิน
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งก็คือความร้อนใต้ผิวดินนะครับ
ครับ
มันทำให้เห็นเหมือนเป็นน้ำพุร้อนแต่ว่านี่มันยังไม่ออกมา
อืม ครับ
นี่คือสาเหตุของไฟไหม้ป่า
อ๋อครับอืม
ส่วนหนึ่งที่ นะครับถึงทั้งที่ยังไม่มีใครไป
ครับ
ทำการเผาป่าหรืออะไรแต่จากภัยธรรมชาติเนี่ยครับ
ครับ อืม
ความร้อนใต้ผิวดินเนี่ย มันปะทุขึ้นมาตลอดเวลาเพราะถ้าหากว่า
ครับ
มีเศษไม้มีอะไรต่างๆที่เป็นเชื้อเพลิงมันก็จะเกิดควันขึ้นมา
ครับ
แล้วถ้าพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อืม
ในเกาะกาลิมันตันเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่าเกาะบอร์เนียวในอดีตที่อังกฤษเรียกเนี่ย
ครับ
นะครับ มันเต็มไปด้วยควันนะครับแล้วควันเหล่านี้มันมาจากใต้ดินนะครับ
อืม อ๋อครับมันมีทั้งข้อดีมหาศาลคือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ที่อื่นไม่มีแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็น
ครับ
ภัยมโหฬารเพราะว่ามันระเบิดทำลายล้างคนได้อย่างคาดไม่ถึงเหมือนกัน
ครับ
อืม
ทรัพยากรที่มากมาย
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่าการจัดการทรัพยากรเหล่านี้จะทำอย่างไรเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับตรงจุดนี้นะครับ
ครับ คือมันไม่มี
พอเราไปเห็นพื้นที่ถึงเข้าใจว่ามันมาจาก
ครับ อืม
ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
อืมครับ มันเดิมปกติเนี่ยมันจะมีทุ่นเตือนทุ่นลอยในน้ำเตือนเรื่องสึนามิแต่ว่าเขาบอกครั้งนี้มันไม่มีทุ่นเตือนแล้วมันก็เกิดฉับพลันเกินไปกว่าที่จะเตือนได้แล้วดูเหมือนจะเป็นกลางคืนด้วยใช่ไหมเพราะมันคอนเสิร์ต
ครับ กลางคืนกำลังเล่นคอนเสิร์ตกันเมื่อคืนวันเสาร์
เออ เออเออ
นะครับ
ครับ
บริเวณแถบนั้นค่อนข้างเป็นพื้นที่สวยงามนะครับเป็นชายหาดเป็นอะไรต่างๆ
ครับ เทียบได้กับที่ไหนก็
มีบังกะโลมี
เทียบได้กับอะไรบางแสนหรือพัทยาหรือระยองอ๋อเหรอครับ
บางแสน ระยองก็ได้ครับระยองก็ได้นะครับแต่ว่าบ้านเมืองก็ยังไม่ใหญ่โตมากเท่าระยองน่าจะเป็นระดับบางแสนนะครับ
อ๋อ เออเออเออ ครับ ครับ
หรือแถบหาดเจ้าสำราญอะไรแถวนั้น
แต่ยังไม่มีโรงแรมห้าสี่ดาวห้าดาวไปตั้งใช่ไหมครับ
นะครับ ต้องเข้ามาในตัวเมืองหน่อยหนึ่งบริเวณแถบนั้นจะเป็นบังกะโล
ครับ อ๋ออืม
นะครับก็มีการซื้อ
อืม
คนมีเงินก็จะไปซื้อ
ครับ
บังกะโลเป็น
อ่า
หลังๆอยู่กันแถบนั้นไปพักผ่อนกันนะครับ
ครับ ครับ ก็เห็นว่านโยบายของรัฐบาลอินโดนีเซียคือจะสร้างให้เป็นบาหลีอีก10แห่ง10บาหลีในแถวนั้นทำนองนั้นใช่ไหม
ครับ
อืมอืม
แต่ว่าก็ถ้าเกิดปกติก็สวยงามมากนะครับเพราะว่ามันทะเลกว้างใหญ่นะครับ
ครับ อืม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 ครับ
พื้นที่ทำการเกษตร
ครับ
อุดมสมบูรณ์เลยครับบริเวณแถบนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
ผมวาดภาพไม่ออกเลยว่าหน่วยกู้ภัยเนี่ยที่มีการเตรียมตัวและเกิดเหตุการณ์ตอนดึกอย่างนั้น แล้วคนถูกพัดออกไปเป็นร้อยร้อยคนเนี่ยจะช่วยกันยังไงหน่วยกู้ภัยจะซ้อมยังไงก็คงตั้งรับสถานการณ์อย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับแล้วหาดยาวนะครับพื้นที่ยาวมากบริเวณแถบนั้นเนี่ยคือโดยเฉพาะทางด้าน
อืม อืม
ทางรัฐบันเตนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันยาวตลอดทางออกมาเป็นร้อยๆกิโลเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่แถบนั้นเนี่ยมัน
อ๋อ อืม
ค่อนข้างที่จะยากต่อการควบคุมนะครับ
อืม ครับ
เพราะระยะทางยาวแล้วก็บ้านคนก็ยังไม่ได้มากมายก็เป็นยังเป็นลักษณะที่ว่ายังเป็น
อืม
ชาวบ้านกันอยู่ส่วนใหญ่นะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย
อืม
ก็คงต้องเป็นโครงการใหญ่พอสมควรในอนาคต
ครับ ครับครับ
นะครับถ้ามองดูว่าพื้นใต้ทะเลเนี่ยนะครับช่องแคบซุนดาเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือ นะครับ
อืมอืมใช่
ภูเขาไฟกระกระตั้วตัวแม่
ใช่
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องกลับมาใหม่นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่แต่ตัวลูกก็ออกฤทธิ์มาแล้วตัวลูกนี่เล็กมาก
อืม เอา ใช่ ครับ
ก็ไม่เล็กเท่าไหร่แต่ขนาดไม่เล็กเท่าไหร่นี่
การในนี้ก็ดูความเสียหายสิเออใช่
นะครับโอ้โหก็ เยอะแล้วก็จะมีตัวอื่นที่อยู่รอบๆนะครับที่ยังไม่ปะทุอะไรเลย
ถูก ครับอืม ครับอืม
นะครับ แล้วก็ตัวฐานล่างที่ ระเบิดแล้วมันเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะแล้วก็ดับไปอยู่ใต้น้ำเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาได้อีกทีเมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่อืม
นะครับตรงนี้มันเป็น
ครับ
แนวเชื่อมโยงตลอดมาเลยนะครับ
ครับ ครับน่ากลัวมากแต่ดีที่ท่านทูตได้เห็นเองประสบการณ์เองและอธิบายได้เห็นภาพชัดเจนครับเป็นข้อมูลที่คนไทยที่ติดตามข่าวนี้จะได้รับทราบขอบคุณมากนะครับท่านทูตชัยยงครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ